สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ และรางวัลต่อไปนะฮะที่พวกเราจะประกาศนะครับเป็นรางวัล Nine Entertain Award ศิลปินกลุ่มแห่งปีครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับว่ามีใครเข้าชิงกันบ้างครับผม
Big Ass Season five Bedroom Audio Mine twenty-five Hours.
เดี๋ยวก่อนจะประกาศนะฮะวันนี้ต้องพิเศษนิดนึงครับผมก่อนที่จะประกาศเนี่ยผมขอให้พี่ต๊อกประกาศเป็นเสียง
ครับ
อาแอดสมบัติได้ไหมครับ
อ๋อ พอได้ สสสบายดีทุกทุกท่านนะครับ เอ่อ รางวัลนี้นี่สำคัญมาก ผู้ที่ได้รับรางวัล Nine Entertain Award สาขา ศิลปินกลุ่มแห่งปี ได้แก่ วง ไม
อันนี้คือซิงเกิลที่ดังหมดนะฮะศิลปินจากเหนือเลยนะครับนี่
เนี่ยละ ดีด้วยจริงๆคนรุ่นใหม่ที่มีความสามารถทั้งนั้นเลยค่ะร้องเพลงเพราะด้วย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ Nine Entertain Award นะครับ เราเคยมีโอกาสมาร่วมงานหลายครั้ง กลับบ้านมือเปล่าทุกครั้งครับ คราวนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกๆคนนะครับ แล้วก็ รางวัลรางวัลนี้นะครับ จริงๆรู้สึกดีใจตั้งแต่ตอนที่ได้เป็นนอมินีแล้วนะครับ ขอบคุณ Spicy Disc นะครับผมที่ให้โอกาสพวกเรานะครับมาถึงวันนี้ ขอบคุณแฟนคลับของเราทุกๆคนไม่ว่าจะมีป้ายไฟหรือไม่มีป้ายไฟก็ตามนะครับ รางวัลที่หนักอึ้งรางวัลนี้ เราขออนุญาตแบกไว้ด้วยความเคารพในการทำงานของเรา เราจะขออนุญาตสัญญาว่าเราจะทำงานที่มีคุณภาพดีๆแบบนี้ตลอดไปครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะแล้วก็ยินดีด้วยกับศิลปินกลุ่มแห่งปี
วงใหม่นะฮะผมเชื่อว่าพวกเราทุกคนรวมถึงผมด้วยนี่โอ้โหเป็นแฟนเพลงนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณคุณต๊อกสุภพรด้วยนะคะขอบคุณน้องฮั่นเดอะสตาร์ด้วยและคุณสมบัติเมธานีขอบคุณด้วย
ทุกซิงเกิลทุกเอ็มวี